ท่านผู้ชมนะครับนี่
สวัสดีครับ
วันนี้เฮียหมูอยู่ที่
เอฟซีทุกๆท่านครับ โคราชครับ
หน้าแม่โคราช
หน้าหน้าคุณย่าโมเลยครับ
หน้า แม่ยาโมนะครับ
แม่ย่าโมครับ
ก็มาเจอพ่ออีกท่านหนึ่งนะครับที่เป็น เอฟ ซี แล้วก็เป็นอยู่ในด้อมเฮียหมูเลยแล้วก็เป็น เอฟ ซี น้องต้นข้าวด้วยนะครับวันนี้ก็มีโอกาสมาเจอกันตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวนะมาแล้วก็มาโคราชแล้วนะแล้วก็คุยกับพ่อดีกว่าชื่อพ่อชื่ออะไรครับเนี่ย
ครับ อ๋อ ชื่อ
เนี่ย
ป๋าบดินทร์ครับ
อ่าปั๊มบดินทร์อ่า
ครับ ที่ทางใน เอฟ ซี เขาก็ เอ่อ เรียกป๋าบดินทร์ก็มี แต่มีเฮียหมูครับ เรียกผมว่า
อ่าคุณพุนภู
แอดพูเลย
แม่ภู
อะไรเนี่ย
มา
คุณภู
แล้วแล้ววันนี้เป็นโอกาสครั้งแรกที่เราได้มาเจอกัน
ครับ
ติดติดติดตามผมทางไหนบ้าง
เออติดตามเนี่ยนะฮะ บางท่านท่านพูดเรื่องติดตามเนี่ย บางทีเนี่ยเขาเลิกงานไปแล้ว
อ่า
ก็เฮียหมูก็ยังขับรถกลับ
อ๋อ
ผมผมก็เลยพูดง่ายๆ เออดีเหมือนกันไว้ยกูไม่ต้องขับไปเที่ยวเว้ย
<laughs>
นั่งตะในดูไปตลอดนะฮะ
ดูเฮียหมูได้ทุกเรื่องทุกอย่าง
เข้าโป้งเข้าปั๊ม จนกระทั่งเลิกแล้ว ผมก็ถึงได้ปิด
อ่า
เพราะว่ามันมันส่วนใหญ่มันจะดึกใช่ไหมฮะ แต่ว่า
ครับ
ก็ยังยังนึกว่า เอ๊ะทำไม ทำไมเขาสนับสนุน
อ่า
เรื่องพวงมาลัย แล้วก็พวงมาลัยตอนแรกๆเนี่ยมัน <coughs> น่าจะเป็นชุดแรกเลยใช่ไหมครับ
แรกๆครับแรกๆแล้วจะมีก่อนนั้นก็มีอยู่
อ๋อ อ๋อ นั่นแหละครับ
อ่าแต่ว่ามันเริ่มมาแบบเยอะๆๆก็ช่วงหลังๆช่วงอ่าประมาณสัก
ก็
เดือนที่สองเพราะผมมาอะไรเริ่มตั้งแต่เริ่มอ่าเขาเรียกทำตอนอ่ามาลัยวันเกิดเริ่มเริ่มปังตรงช่วงนั้น
ก็ อ๋อ ผมผมยังแปลกใจว่าทำไมคนถึงได้สนับสนุนลูกข้าว
มาลัยวันเกิด
ขอเรียกว่าลูกข้าวแล้วกันนะ
อ่า อ่าลูกข้าวลูกข้าว
ลูกข้าว เพราะว่าผมเรียกกับเขาว่าแค่ลูกข้าว
อ่า
นะฮะ มันมันต้นข้าวมันยาวไป
อ่า
แต่ว่า ก็แปลกใจว่าเรื่องทำไมคนถึงได้สนับสนุน แล้วก็
อ่า
แล้วสนับสนุนเดินทางอีก
อ๋อ
ผมก็ผมว่าเอ๊ะมันมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย มันจะ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นคู่บุญกันมากกว่า
อ๋อเป็นเรื่องสนับสนุนที่หมูนะกับน้องต้นข้าวนะโอเคนี่มาเข้าเรื่องน้องต้นข้าวเลย
ฮะ
อัน <coughs> นี้คือเหมือนว่าผมยิงคำถามไปว่ารู้จักเฮียหมูยังไงติดตามเมื่อไหร่ก็ดูตั้งแต่เฮียหมูไปไลฟ์สดนั่นแหละแล้วก็ทำอยู่จนเลิกจนส่องล้อล้อหมุนน้องล้อหมุนทีนี้มาถึงเข้าเรื่องต้นข้าวดีกว่าว่า พ่อติดตามน้องต้นข้าวเมื่อไหร่
มาชอบนักร้องนะครับพุ่มพวง เพราะว่า
อืม
เมียมันเปิดทั้งวัน
อ๋อ
ตอนนั้นนะฮะฮะพุ่มพวงตอนที่ร้องตั้งแต่ไอ้อะไรหน้าอำเภอหรืออะไรต่ออะไร
ของพุ่มพวง
แล้วพอ
นัดพบหน้าอำเภอ
ครับแล้วแล้วก็พอดี เอ่อเพลงไอ้ห้องเบอร์หกอะไรไม่รู้
ห้องเบอร์ห้า
ห้องเบอร์ห้าหรือห้องเบอร์หก
สายัน
นั่นแหละอาจารย์ ที่แต่งนะอาจารย์จุฬา
เกียรติห้องเบอร์ห้า อ๋อ
เป็นอาจารย์จุฬานะเพื่อนกัน
อ่าอ่า
นะรุ่นรุ่นเดียวกันเพื่อนกัน
ครับ ครับ
เลยเขามันไม่มันแต่งเพลงอันนี้มาก็ก็เลยก็ฟังก็ยังยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
อ่า
แต่ทีนี้ ไอ้ช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับ
อืม
ที่ ลูกข้าวเขาไปประกวดเนี่ย
ครับ
ผมก็เปิดทีวีเปิดไปเปิดมาไปเจอไอ้ช่อง ชุดดวลเพลงนะครับ
อ่าอ่าอ่า
ทีนี้พอพอฟังเสียงเด็กคนนี้แล้ว เอ๊ะ ร่องเสียงมันมันมันได้ฮะ
ครับ
ผมผมก็เลยฟังตลอดเลยจนกระทั่ง เอ่อมาลุ้นอีกทีตอนหลังมาไอ้ก่อนจะหกสิบแปดนะฮะข่าวมันก็ออกมาว่าตกรอบ
อืม อ่าอ่าอ่า
ที่ผมทราบข้างในมานะฮะ
อ่า สะ
แต่ว่าก็ยังไม่เห็นมันตกก็ทีเอาเข้าเข้าจริงตก ตกจริง
อ๋อจะมีข่าวว่าจะจะจะหลุดตำแหน่งอ่าโอเคก็คือ
ๆไม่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 ข่าวมันรู้มาแล้วครับ
อ่า
มันรู้มาแล้ว
พอเขาบันทึกก่อนอยู่แล้วเนี่ยก็
ใช่ครับผมผมผมรู้มาอยู่แล้วแต่ว่า
อ่าแชมป์หกสิบแปดสมัยอ่า
ผมก็ไม่เชื่อ นะผมก็ไม่เชื่อว่าจะตก
ครับ
นะฮะ ก็ก็เสียดายทีนี้เออก็ นั่นแหละครับคือความรักในในในตัวของเด็กคนนี้ทีนี้
ครับต้นข้าวกันต่อดีกว่า
อ่าต้นข้าวก็ก็นี่แหละครับที่ติดตามมาจากนั้นมาก็เลย
อ่า
แล้วหลังจากนั้นลูกลูกข้าวไปแสดงที่ไหนอยากจะไปนะฮะ ก็ไม่ได้ไปแล้วก็เลยรอ
แต่ว่าเราหลักๆเราอยู่โคราชยังยังไม่มีโอกาสได้มาจัดงานใกล้ๆก็เป็นพรุ่งนี้เป็นครั้งแรกที่จะมาที่โคราช
ใช่ครับใช่ โอ้โหนั่นแหละครับ นั่นแหละฮะรอมาตั้งแต่เขาประกาศก่อนครั้งที่หนึ่งแล้ว
อ่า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 
นะฮะทีนี้จนมานี่ครั้งที่สาม
มี plan ว่าจะมาที่โคราชแล้วเป็นยังไงครับวันพรุ่งนี้คิดว่าเราจะไปหน้างาน
ผมว่า
ต้องไป
ผมหมดหมดมันมันมันไม่อยู่มันอยู่ไม่ได้แล้วครับมามาเพื่อลูกข้าวโดยตรง
มาขนาดนี้แล้วต้องไปแล้วครับ
ใช่ครับ
อ่ามันต้องไปแล้ว
แล้วก็เป็นห่วงลูกนะฮะ
อ่า
เพราะลูกเนี่ยเขามีชื่อว่าสุปริยา
อ่า
สุปริยาเนี่ยในชื่อเขาจะมีดาวอยู่สองดวงที่ปกปักรักษาเขาคือดาวอังคาร
อืม อ่า
นะฮะเพราะว่าสุเนี่ยดาวอังคาร
ครับ
ยาเนี่ยดาวราหู
อ้าวเพิ่งรู้ <laughs> เพิ่งรู้เพิ่งรู้มีดอก
เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ย สุปิยาเนี่ยนะครับจะเป็นเด็กที่ไม่เคยกลัวใครนะ
อ่า
แล้วถ้าเขาจะประกอบอาชีพนะทหารตำรวจไปเลย
อ่า
ทนายอัยการอะไรพวกที่มันเกี่ยวกับการปกครองนะครับ
อืม
ไปได้เลย แต่ว่ามันมีราหู
อืม
ผสมด้วย
ครับ
ถ้าจะเอาไปทางนักร้องนักดนตรีด้านบันเทิงนะครับ
อืม
ไปเลย
อืมเพราะว่าเขาไปนักนักร้องนักศิลปิน
ก็ก็ก็เนี่ย
ทางนี้แน่นอน
ชีวิตเขาเลือกได้สองทางแล้วแล้วมันมันดีอย่างว่าเขามีเอ่อ
อ่า
ดาวอังคารเนี่ยเขาจะไม่กลัวใครเลย
ครับ
ถามเด็กเอ่อถามลูกได้เลยว่าเคยกลัวผีไหม
อ่า
ผมว่าไม่เคยอ่ะ
อ่าต้นข้าวเคยกลัวผีไหม <laughs> แอนนากลัวไหมข่าวของคลิป
คอนเสิร์ตนี่ผมว่าเออ ใคร จะเข้าใจไหมเข้าใจผมไม่ทราบนะฮะ
อืม
แต่เป็น สิ่งที่คนโคราช รอ
รออ่า
เพราะว่า ในในกลุ่มที่เรารู้จักกันนะครับ
ครับ
ไม่รู้จักว่าต้นข้าวเป็นใครแต่ว่าพอเห็นหน้าเด็กคนนี้นะครับบอกว่าเอ๊ะ
อืม
เสียงเคยได้ยินเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่าอ๋อเคยยินชิ้นชิ้นกับคุ้นกับเสียง
เพราะเพราะ ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเคยไปถ่ายรูป เมื่อสักสัปดาห์ที่แล้วที่ ที่เซฟวันนะครับ
อ่าอ่า
ที่เขาทำเวที ผมรับประกันได้เลยว่าต้องเป็นเวทีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
อ๋อเวทีใช่ไหม
ฮะเพราะว่าที่มันกว้างมาก
ที่กว้าง
ฮะแล้วก็เชื่อว่า คนโคราชรอนะครับ
อ่าคุณโคราชรอ พรุ่งนี้ได้เจอกันนะครับสำหรับเอ่อ เอฟ ซี น้องต้นข้าวทางโคราชอ่าสุดท้ายดีกว่ามีอะไรจะพูดถึงน้องต้นข้าวไหมครับมาเยือนโคราช
เออ นี่ขอพูดจากใจได้ไหมครับ
อ่า
อยากให้ ลูกข้าวเนี่ยอยู่แบบนี้ครับ
อ่า เป็นที่รักของพ่อแม่
ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องฮะพ่อแม่ดูแลอยู่แล้วนะครับ
อ่า
ถ้าถ้าจะพูดถึงไม่ได้พูดเรื่องเงินนะฮะ
อ่าอ่า
เขาน่าจะอยู่ได้
อ่า
นะฮะจะแต่ว่าลูกเขาเขาก็เตรียมตัวมากนะ
อ่า
ใช่ไหมครับ ถ้ามีเงินขนาดนี้ เขาต้องออกรถใหม่ หรือซื้อรถใหม่
อ๋อ
แล้วเนี่ย แต่เขาก็ยังไม่ทำเลย
อ่า
อยากจะขอให้เขาเป็นผู้พิจารณาเองในความเหมาะสมว่า
ครับ
การสังกัดค่ายนะครับกับไม่สังกัดค่ายเนี่ย
อ๋อมาถึงเรื่องค่าย
ถ้า ใช่ครับความเหมาะสมเนี่ยผมอยากจะให้เขามีความคล่องตัวขึ้น
อืม
พอคุณไปค่ายแล้วเนี่ย ไปนู่นก็ไม่ได้ไปนี่ก็ไม่ได้อ้าว
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วก็ มันมันจะทำไงครับ มันจะบริหารกันยังไงเพราะว่าเขาเป็นเด็กนักเรียนเนี่ย
อ๋อโอเค อันนี้ก็คือทุกคนน่าจะเคยยินนะครับเมื่อเมื่อคืนสองคืนก่อนน้องประกาศแล้วบนเวที
ว่า
ค่ายหนูมีค่ายเดียวครับค่ายกาญจนานุเคราะห์นะครับค่ายกาญจนานุเคราะห์ผู้บริหาร
อ้าวแล้วถาม แล้วถามเฮียหมู
ก็คือคุณย่า
อ้าวแล้วถามเฮียหมูแล้วแล้วไอ้ที่ไปแกรมมี่โกลด์เนี่ยไปทำไม
คุณนิว อ๋อนี่ไม่ทราบครับต้องรอเขาอาจจะมีอะไรนิดๆหน่อยๆเป็นแบบว่าเพราะเขาเป็นศิลปินที่ประกวดไง
อ๋อ
เพราะในนั้นจะเป็นศิลปินที่เคยประกวดของแกรมมี่โกลด์
ไม่ผม ผม ผมกลัวจะไปหลงเข้า
อ๋อไม่ไม่ไม่อันนั้นเขาเขาเขาทำน้องยังอยู่ในกิจกรรมของอ่าดนเพลงอยู่ เป็นเป็นกิจกรรมอยู่ว่าน้องยังอยู่ที่เขาได้แชมป์มา
อืม จะพูดเคล็ดลับนะฮะว่าทำไมคนโคราชเขาอยากจะฟัง
อ่ามา อ่า
แล้วลูกข้าวร้องเพลงเนี่ย คุณย่าตลอดแทบจะทุกครั้งเนี่ย
กาถายะโม
ทำไม เพราะว่าเพลงนี้นะฮะคนในโคราชเนี่ย
อ่า
เขาจะร้องในเทศกาลพิเศษอย่างกรณีเอ่องานครบรอบ เอ่อ วันชัยชนะคุณย่า ยี่สิบสาม มีนาคม
ยี่สิบสามมีนาอ๋อ
นะฮะ สุรเอ้ยสุนารีเนี่ยแกจะร้องประจำแล้วก็มีบางคนแต่ผูกขาดที่สุดสุนารีแต่ลูกข้าวเอาไปร้องเนี่ย
อ่า
งงมากนะครับเพราะว่าคนในโคราชเนี่ยเขามันเขาจะเขาเขาจะชินกับสุนารีชินกับคนที่ โคราชร้องตอนนี้ ลูกข้าวเอาไปร้องเนี่ยกราบเท้าย่าโมเนี่ย โอ้ย
เพราะเราก็ทุกเวทีกับทุกเวทีเลย
มัน น่ามันจะจะขาดใจแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้
อ่า พรุ่งนี้หวังว่าจะได้ยินอีกว่าพรุ่งนี้ยังไงก็ต้องมีครับกาถายาโม
เพราะว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับแล้ว
นะ ปกติก็ร้องอยู่แล้วเนาะ
นะทั้งร้อง
แล้วร้องหวานเพราะมากเพลงนี้
แล้วก็ เออลูกข้าว มี ไม่ใช่องค์นี้นะครับ
อืม
อันนี้ เออ มีคนมาให้ล้านหนึ่ง
อ๋อ
นะครับอันนี้ของรุ่นหนึ่งตั้งแต่
อ่า
สร้างคุณย่ามาเนี่ยแต่ว่า
อ่าอ่า
มีให้ให้ลูกหนึ่งตั้งใจไว้แล้วนะครับ
อ๋อจะไปนำมอบให้น้องต้นข้าว
ครับ
ในวันพรุ่งนี้แหละครับ
พรุ่งนี้ครับเพราะงั้น
โอ้
มุดเข้าไปจนได้แล้วกันไม่ต้องห่วง
ก็ขอบคุณคุณพ่อเป็นเป็นถือว่า
ขอบคุณเจ้าหมูนะครับ
อ่าพี่ภูเลยกันนะฮะก็มาเป็นเป็นไกด์พาเรามาไหว้ย่าโมในวันนี้ด้วยแล้วก็ให้ข้อมูลแล้วก็พูดคุยกันเรื่องน้องต้นข้าวด้วยนะครับวันนี้ก็ อ่าถือว่าเป็น Star Talk แล้วกันนะ Star Talk นะ
ขอ ขอ symbol ของลูกข้าวหน่อยนะฮะ
อ๋ออย่างนี้ถ้าถ้า signature นะ
signature เขาเลย
อ่าโอเค
ก็เอ่อพรุ่งนี้พบกันนะครับ
อ่าพรุ่งนี้พบกันนะครับพบ
แล้วจะได้รู้ว่าโคราชนะยิ่งใหญ่แค่ไหน
อ่าโอเคขอบคุณนะครับ
กับกับลูกข้าวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ